อุ๊ยถึงกับต้องร้องว้าวกันเลยทีเดียวละค่ะหลังจากพระเอกหนุ่มหล่อธันวาสุริยจักรปล่อยคลิปเด็ดหนึ่งบทบาทในละครแผนลวงบ่วงมารยาคู่กับนางเอกสุดสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีออกมาอวดแฟนๆท่ามกลางแฟนๆแห่แซวกันยกใหญ่บอกว่าอยากรอชมผลงานเรื่องนี้กันแล้วละสิธันวาสุริยจักรเผยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของวันนี้ 16 มกราคม 2566 พร้อมลงแคปชั่นบอกว่าการนีนี่เดอะอาร์มี่แก๊งก็แท็กหาพิ้งค์พลอยแถมมีติดแฮชแท็กบอกว่าแผนลวงบ่วงมารยาท่ามกลางแฟนๆคอมเมนต์สนั่นบอกว่าตื่นเต้นจังอยากดูฉากนี้จังเท่สุดๆไปเลยพิ้งค์พลอยยังมีเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าเลิศเรียกได้ว่าโมเมนต์ต่างๆต่างแห่ชมละครของทั้งคู่กันเยอะเลยทีเดียวหลังจากหนุ่มธันวาสุริยจักรปล่อยคลิปสุดเท่ดังกล่าวออกมาบอกว่าน่าดูมากๆอีกเรื่องเลยล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องนี้แผนลวงบ่วงมารยารอติดตามกันได้เลยค่ะคลิปไปต่อที่สตอรี่วันนี้ของพิ้งค์พลอยปภาวดีกันค่ะ
แฟนผมวิบ
ไปไหนคะวันนี้
วิบมากเลยเนี่ย กูรอเสื้อผ้าแต่งตัวอยู่
อ๋อเกี่ยวกับ นี่ค่ะ เล่นใหญ่กว่าอีกเห็นปะ